เอาจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือพรรคเพื่อไทยเขาก็ดีลมาก่อนบ้างแล้วใช่ไหมคะเหมือนกับแต่ยังไม่ได้เป็นทางการอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จะบอกว่าเป็นประสานงานแบบเป็นทางการเป็นจริงเป็นจัง ผมเรียนเลยนะครับว่าไม่มีครับ ซึ่ง ผมได้บอกไปตั้งแต่เบื้องต้นนะครับว่าผมเองเนี่ยในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับทางผู้บริหารของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านเลขาพรรคเพื่อไทยท่านก็บอกแล้วว่าเราไม่ได้คุยกัน เพียงแต่ว่าผมยืนยันมาตลอดนะครับ สัมภาษณ์คุณอ้อก็เช่นกันนะครับ ว่า
ค่ะ
ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะต้องทำดำเนินการตามข้อบังคับพรรคโดยไม่มีการละเว้น
อืม
ค่ะ
นี่คือหลักการสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์
ถามจริงว่าได้คุยกับ คุณชวนหรือว่าผู้ใหญ่ในพรรคที่ไม่เห็นด้วยกับการร่วมรัฐบาลส่วนตัวบ้างไหมคะ
คือวันประชุมกรรมการบริหารนะครับ เราก็มีการเปิดให้พูดคุยซักถามแล้วก็ตอบชี้แจงกัน แล้วก็ไปสู่การประชุมร่วมระหว่างกรรมการบริหารกับสสของพรรคนะครับ ซึ่งทุกคนก็แสดงความคิดเห็นในมุมมองในเหตุผลของตัวเอง แต่ทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดนะครับ ว่าความรู้สึกกับความคิดเนี่ยไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปบอกว่าอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าณวันนี้เนี่ยการตัดสินใจแต่ละอย่างเนี่ยแต่ละฝ่ายมีเหตุผลทั้งนั้นแหละครับ
ครับ
และผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยท่านชวนท่านบัญญัติท่านจุรินทร์ท่านรักพรรคเหมือนที่พวกผมรัก
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครเอาพรรคไปหากินเด็ดขาด
ค่ะ
สามัญสำนึกของคนเราเนี่ยมันต้องมีฮะผมว่าผมอยากจะพูดนะครับว่าคนมันต่างกับสัตว์ตรงที่เรามีสำนึกนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าผมมีสำนึกเต็มเปี่ยม และผมก็คณะของผมก็มีสำนึก ผมก็ดูอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้อง ผมก็ไม่ให้เกิดขึ้นเด็ดขาดครับเคารพความคิดเห็นของแต่ละคนนะเราเคารพให้พูดทุกคนมีอะไรเนี่ยให้พูดให้หมดเลย
อื
ท่านบัญญัติท่านก็บอกว่าวันนี้ขอให้ทุกคนเนี่ยมีอะไรก็ขอให้พูดให้หมด
มๆ
ผมก็บอกนั่งเป็นประธานอยู่ ผมก็บอกทุกท่านพูดได้เต็มที่เลยครับ
ลำบากใจไหมคะในฐานะที่คุณเฉลิมชัยเนี่ยต้องเป็นแม่ทัพที่จะต้องเดินหน้าต่อไปในขณะที่มีผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้ใหญ่อดีตหัวหน้าพรรคอย่างน้อย2ท่านที่ไม่เห็นด้วย
ก็ผมว่าผมไม่ลำบากใจนะครับ เพราะว่าเมื่อเรากล้าที่จะรับแล้วก็ตัดสินใจไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เป็นการตัดสินใจของทุกคนร่วมกัน
ค่ะ
ไม่ใช่การตัดสินใจของผมคนเดียวหรือใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของพรรคแต่
ครับ
ค่ะ
ผมในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยผมปัดความรับผิดชอบไม่ได้หรอกครับ ผมต้องเป็นคนนำในการที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆ แล้วก็นำพาพรรคประชาธิปัตย์กลับคืนมาอีกนี่คือหน้าที่นะเพราะฉะนั้นผมมั่นใจนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เรามีวินัยเพราะเราตั้งมา
ค่ะ
78 ปี 79 ปีจะเข้าเลยนะ
ค่ะ
ผมว่าความมีวินัยของพรรคประชาธิปัตย์นี่ครับทำให้ประชาธิปัตย์ยืนได้ทุกวันนี้ และประชาธิปัตย์ก็มีหลักการของพรรคซึ่งผมก็พูดชัดเจนแล้วว่าเราไม่มีวันทิ้งหลักการของพรรคไม่มีวันทิ้งอุดมการณ์ของพรรคหลายคนใช้สถานการณ์อย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
มาทำร้ายพรรคประชาธิปัตย์ผมว่ามันไม่เป็นธรรมเพราะว่าพรรคเนี่ยก็ขับเคลื่อนไปด้วยกฎระเบียบข้อบังคับของพรรคทั้งหมดแหละครับ
ค่ะ ตอนนี้เข้าร่วมรัฐบาลในเมื่อตัดสินใจแล้วการที่จะเดินหน้านำพาพรรคต่อไปในส่วนของ ทางด้านของคุณเฉลิมชัยเนี่ยค่ะ
ก็มีอยู่สองส่วนนะครับ
เรา
ผมเรียนงี้ครับคุณอ้อครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือการพัฒนาในส่วนที่เราจะทำยุทธศาสตร์ของพรรคอยู่นะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราจะทำยุทธศาสตร์ แล้วก็จะมีการตั้งคณะทำงาน มีการกำหนดบทบาทคณะทำงาน แล้วก็จะเริ่มกำหนดนโยบายนะครับไอ้นี่คือส่วนที่พรรคขับเคลื่อนอยู่ปกติ ส่วนที่สองคือถ้าเรามีโอกาสได้เข้าไปบริหาร
ค่ะ
นั่นคือส่วนที่เราบอกว่าเราจะไปทำอะไรให้พี่น้องประชาชนได้บ้าง ในนามของพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นตัวชี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับ สิ่งที่ประชาธิปัตย์จะขับเคลื่อนไปได้ และมีความเข้มแข็งที่สุดเลยก็คือความมีเอกภาพภายในพรรคประชาธิปัตย์ผมเรียนนะครับว่าผมเนี่ยเรียกร้องมาตั้งแต่สมัยผมเป็นเลขาธิการพรรคว่านี่คือจุด แข็งที่สุดของพรรคเนี่ย
ครับ
ขอเถอะ ขอความรู้สึกส่วนตัวตัดทิ้งไป
ค่ะ
มันไม่มีใครได้ 100% ไม่มีใครเสีย 100% ครับในโลกนี้แต่ว่าเอาส่วนรวมเนี่ยเป็นที่ตั้งว่าเราจะทำไงให้องค์กรของเราเนี่ยเดินไปข้างหน้าและเข้มแข็ง ผมไม่อยากเอาความรู้สึกกับความสะใจออกมาระบายทางโซเชียลทางสื่อ
ค่ะ
มันไม่มีประโยชน์นะครับ ในที่สุดมันก็กลับเข้าตัวของแต่ละคนนะถ้าคุณรักองค์กรนี้จริงเนี่ย มาช่วยกันสิครับ ผมเปิดกว้างอยู่แล้วครับ
อืม
ผมเนี่ยติชมเนี่ยผมรับฟังแล้วผมไม่ตอบโต้เลยนะครับ
เออ ค่ะ
ผมก็ให้ คนของผมเนี่ยเจ้าหน้าที่นะจดไว้ว่าให้มีคำติคำชมไง มีคำแนะนำยังไงนะเพราะการออกมาตอบโต้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นประเด็น นะซึ่งถ้าไม่เข้าใจมันก็กลายเป็นความบาดหมางอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาอีก
ค่ะ
อืม
ซึ่งผมว่ามันไม่คุ้ม ผมก็เลยเลือกที่จะฟังมากกว่าครับ
สิริโชคโสภาลาออกอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเลือดไหลออกอีกแล้วทั้งๆที่มันสวนทางกับนโยบายของพี่ที่พี่เคยบอกว่าพี่ดึงคนเก่ากลับมาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
การที่ทุกคนจะอยู่หรือไปเนี่ย มันไม่มีใครสามารถบังคับได้
ค่ะ
ผมเคยพูดแล้วนะครับ ว่าผมเสียใจทุกครั้งนะครับ
อืม
ที่มีคนของพรรคลาออก เพราะผมไม่อยากให้ออก อยากให้อยู่ช่วยกัน แต่เมื่อท่านตัดสินใจของท่านเนี่ย นะ ผมก็ต้องเคารพการตัดสินใจ แต่ผมอยากให้การตัดสินใจของท่านเนี่ย อย่าไปสร้างสถานะหรืออะไรที่จะทำให้เกิดผลเสียกับองค์กรที่ท่านเคยอยู่ อย่างน้อยที่สุดนะครับ ท่านมีชื่อเสียงได้ท่านมีสถานะในสังคมได้ก็เพราะพรรคประชาธิปัตย์ก็ทุกคนที่ออกไปผมก็อยากจะให้พึงสังวรตรงนี้สักนิดนึงครับว่าคนที่อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครเลวทรามถึงขนาดที่จะเอาพรรคประชาธิปัตย์ไปหากินหรอกครับ ถ้าเราคิดว่าเรามองกระจกแล้วเราคิดว่าตัวเราเองดีคนเดียวเนี่ยแล้วคนอื่นเลวไปหมดเนี่ยสังคมมันจะอยู่ได้ยังไงครับ องค์กรมันจะอยู่ได้ไง ผมว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
มันที่ผมบอกไม่มีใครได้ 100% ครับ แล้วก็ไม่มีใครเสีย 100% แต่ทำยังไงให้มันไปกันได้ ให้สังคมมันไปกันได้ ให้องค์กรไปได้ นี่ครับคือสิ่งที่ผม กำลังทำแล้วก็คิดว่าการทำงานดีกว่าการพูด ผมก็สั่งบอกทุกคนเลยว่าให้ทำงานให้เต็มที่นะครับ และผลงานทุกอย่างเนี่ย มันจะเป็นคำตอบสุดท้ายให้กับเราครับ
เราได้2ตำแหน่งเนี่ยค่ะไปทำงานตรงนี้เนี่ยมันสามารถ สร้าง ศรัทธาตรงนี้กลับมาได้ไหมคะพี่ค่ะ
คือไม่มีใครรู้อนาคตหรอกครับเดากันทั้งหมดนะฮะ
เอออันนี้จริง
ผมเองก็ตอบไม่ได้ว่าทำได้แค่ไหน
อันนี้จริง <chuckles> เออ
แต่ผมเรียนว่าผมเนี่ยทำตำแหน่งไหนเนี่ยผมทำดีที่สุดทุกครั้งเท่าที่สามารถทำได้ทุ่มเททำงานทุกอย่างให้กับทั้ง ประเทศให้ทั้งองค์กรให้ทั้งพรรค เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ ผมจะบอกได้ว่าคือผมจะทำงานให้เต็มที่ส่วนผลจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมไม่ใช่นักวิพากษ์วิจารณ์และไม่ใช่คนขี้โม้
อา
ที่จะไปบอกว่าจะต้องเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้และผมก็มั่นใจว่าไม่มีใครรู้อนาคตหรอกครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้ารู้อนาคตป่านนี้ก็ คงจะไม่โลกคงจะไม่เป็นอย่างนี้ฮะ
ส่วนของคุณเฉลิมชัยประชาธิปัตย์ในมือของคุณเฉลิมชัยเนี่ยคุณเฉลิมชัยตั้งเป้าไว้ยังไงคะ
ก็ต้องทำให้ดีกว่าเดิมนะครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกทุกคนว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่ท่ามกลางการจับตาดูและก็พูดขอโทษนะครับท่ามกลางการปรามาสของคนด้วย
อาใช่
ของคนจะมีเจตนาดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่เนี่ยก็ถือว่านั่นคือเสียงที่เขาออกมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำให้ดีที่สุดนะครับเมื่อเราทำดีที่สุดได้อย่างไรเนี่ย ก็ต้องยอมรับผลตรงนั้นนะครับประชาธิปัตย์อยู่ได้เพราะวินัย ผมเมื่อก่อนผมก็ไม่มีความเห็นตรงกันทุกเรื่องนะครับผมเนี่ยเชื่อมั่นในผู้นำวันหนึ่งที่ผมเป็นสมาชิกธรรมดาเนี่ยท่านหัวหน้าท่านมีแนวคิดอย่างนี้อย่างนี้ประกาศอย่างนี้ผมบอกผมไม่เห็นด้วยแต่ก็เคารพท่านแล้วก็ทำงานให้พรรคเต็มที่ทุกอย่าง ไม่เคยมีครับผมยังเชื่อมั่นว่า คนที่มีวินัยจริงๆเนี่ยอยู่ประชาธิปัตย์ได้
เขาบอกว่าตอนนี้บริบทการเมืองมันเปลี่ยนในมุมของพี่พี่มองตรงนี้ยังไงในส่วนของพรรคในฐานะที่เป็นพรรคเก่าแก่เนี่ยค่ะเราจะต้องแบบว่าต้อง renovate ใช้คำนี้ได้ไหมหรือว่าอะไรคือทำ
ผมว่าการเปลี่ยนเป็นธรรมดาของโลกนะไม่ใช่การเมืองเปลี่ยนนะสังคมเปลี่ยน
อืม ค่ะ
การศึกษาเปลี่ยน
ครับ
สภาพอากาศก็เปลี่ยนสภาพแวดล้อมก็เปลี่ยนนะครับ
คนก็เปลี่ยน <chuckles> เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะไปพร้อมๆกับการหมุนของโลกนี่แหละครับ
เออ
เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงให้ได้
อา
ถ้าเราปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันก็สูญพันธุ์เหมือนที่เขาบอกแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าการที่ประชาธิปัตย์จะสูญพันธุ์เนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่ประชาธิปัตย์ตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วม แต่เป็นที่ประชาธิปัตย์ปรับตัวเข้ากับ สังคมปัจจุบันได้หรือไม่แค่นั้นนะครับถ้าปรับตัวไม่ได้ก็สูญพันธุ์
ใน
ผมเชื่อว่านี่คือวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ที่สามารถพูดได้พิสูจน์ได้ครับ
ค่ะในยุคพี่พี่ยังยืนยันมั่นใจว่าเราจะนำพาผ่านจุดนี้ไปได้ถูกไหมคะ
เมื่อเราตัดสินใจอย่างนี้แล้วเราก็ต้อง นำพาองค์กรไปให้ดีที่สุดนะครับนะแล้วก็ผมส่วนตัวผมเองผมก็จะทุ่มเททำงานให้ดีที่สุด